การ์ดเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับตัวผมมานานนาน เรียกได้ว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กยันโต และ Yu Gi Oh ก็ถือเป็นหนึ่งในการ์ดที่ผมชอบมากๆ เนี่ยขนาดโต๊ะคอมผมยังมีกองการ์ดยูกิตั้งอยู่ข้างๆ เวลาว่างๆก็หยิบมาดูเล่น ซึ่งตัวผมนั้นก็ได้เฝ้ารอตลอดมา โดยหวังว่าสักวันมันจะมีเกม Yu Gi Oh ที่ยอดเยี่ยมลง PC กับเขาบ้าง คือจริงๆมันก็มีแหละ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเน้นเนื้อเรื่องเล่นกับบอท ถึงจะมีโหมดออนไลน์ก็ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วน Yu-Gi-Oh! Duel Link เนี่ยผมแทบไม่อยากแตะต้องเลยด้วยซ้ำ เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เกมการ์ด Yu-Gi-Oh! ที่ผมต้องการเท่าไหร่ คือไอ้ life point 4,000 เนี่ยมันยังพอให้อภัย แต่ไอ้วางการ์ดได้แค่โซนละ 3 ช่องเนี่ย ผมว่ามันบ่ใช่ แต่แล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ใช่แล้ว ด้วยการมาของ Yu-Gi-Oh! Master Duel นี่สิ เกมยูกิที่ผมรอคอย ของจริงมันต้องแบบนี้ Life Point 8,000 แถมยังวางการ์ดได้โซนละ 5 ใบ และยังมีกติกาการเล่นเหมือนกับของจริงทุกอย่าง มี special effect ที่สวยงามตามท้องเรื่อง และที่สำคัญยังมีโหมดการเล่นออนไลน์ที่จัดได้ว่ายอดเยี่ยม ซึ่งถึงแม้ว่าผมจะเสี้ยมมาขนาดนี้ ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่ามันยังไม่เปิดบริการในโซนไทย เอาแต่ว่านั่นมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเกมเมอร์อย่างเรา ใช่แล้วล่ะ เราสามารถใช้ VPN มุดไปที่ญี่ปุ่น หรือโซนไหนก็ได้ที่มันเปิดให้บริการ เพื่อเข้าไปที่หน้าร้านค้าของ Yu-Gi-Oh! Master Duel ใน Steam จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลด พอโหลดเสร็จก็เข้าเกม กรอกชื่อที่ใช้ในเกมและรายละเอียดต่างๆ จนกระทั่งมันเข้ามาที่หน้า main menu ที่มี Blue Eye White Dragon อ้าปากพะงาบพะงาบ เท่านี้เราก็สามารถปิด VPN เล่นได้เลย รวมถึงการเล่นในครั้งต่อไป ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ VPN สามารถเข้าเล่นได้เลยโดยไม่ต้องมุด เอาละมา duel กันดีกว่า อย่างแรกเลยคือเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราอยากเล่น deck อะไรประมาณไหน คือเกมนี้ในช่วงแรกมันจะแจกเพชรมาให้เราในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าหากว่าเราบริหารดีๆเนี่ย เราจะสามารถจัด deck ที่ต้องการได้ประมาณ 3-4 deck เลยทีเดียว โดยเกมนี้ก็จะมีระบบ Secret Pack ซึ่งจะเป็นการมัดรวมพวกการ์ดที่อยู่ในชุดเดียวกันมาให้เราได้เปิด ซึ่งมันก็จะทำให้เราหาการ์ดที่เราต้องการหรือว่า deck ที่เราต้องการเนี่ยได้ง่ายขึ้น อย่างผมตอนที่มาเล่นวันแรกนี่ก็เป้าหมายชัดเจนมาก ยังไงก็ต้อง Elemental Hero No 1 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะเน้นเปิดซอง Elemental Hero เพื่อให้ได้การ์ดที่ต้องการให้ได้มากที่สุด แล้วก็ค่อยไปจัด deck ฮีโร่ในฝัน ว้าว SR โอ้ นี่มัน UR เฮ้ย Elemental Hero Star Toss กำลังอยากได้อยู่พอดีเลย โดยวิธีการที่เราจะปลดล็อก Secret Pack ที่เราต้องการเนี่ย เราจะต้องเปิดให้ได้การ์ดที่เป็นระดับ SR หรือว่า UR ในแพ็คที่เราอยากจะได้ อย่างถ้าผมอยากจะเปิดฮีโร่ผมก็ต้องเปิดให้ได้ฮีโร่ระดับ UR หรือว่า SR ให้ได้ แต่มันมีวิธีการที่ง่ายและดีกว่านั้น นั่นก็คือให้เราเนี่ยทำการ craft การ์ดระดับ SR หรือว่า UR ที่อยู่ในแพ็คนั้นๆ อย่างเช่นผมอยากจะเล่น deck Galaxy Eyes เนี่ยผมก็หาเลย Galaxy Eyes ผมก็ craft Galaxy Eyes Photon Dragon ซึ่งมีความ rare อยู่ที่ระดับ SR ก็ craft ไป พอผม craft ปั๊บ มันก็จะปลดล็อก Secret Pack ของ Galaxy Eye ขึ้นมา เห็นไหม เนี่ย ถ้าอยากจะเล่น deck ตัวนี้ทีนี้ก็ค่อยมาถลุงซองนี้ได้เลย สามารถเข้าไปดูได้ด้วยว่าในซองนี่มีการ์ดอะไรบ้าง ซึ่งก็จะเป็นการ์ดของ deck Galaxy ประมาณนี้เลย โดยการ์ดในเกมนี้ก็จะมีตั้งแต่ภาคอียิปต์โบราณอาจารย์ฟาโรห์โชเทพรามมาจนถึงภาคปัจจุบันกันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนที่จะมาเล่นเนี่ย ความรู้ของผมเกี่ยวกับ Yu Gi Oh มันมีถึงแค่ภาคเซอลซึ่งเป็นการอัญเชิญแบบ Xyz ส่วนหลังจากนั้นไปเนี่ยผมไม่ได้ตาม ทั้งลิงก์ทั้งเพนดูลัมจักยั้งดอกบอกกูด้วย ก็เลยต้องมาทำความเข้าใจว่ามันเป็นอะไรยังไง แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องให้เราเล่นเป็น part ๆโดยจะเป็นการปูพื้นฐานการอัญเชิญรูปแบบต่างๆให้เรา ตั้งแต่การอัญเชิญปกติบูชายันฟิวชั่นพิธีกรรมไปจนถึง Synchro Xyz Pendulum และก็ลิงก์ซึ่งก็แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่ามันแจกเพชรเยอะมาก และหลังจากที่เราตบกับบอทจนชำนาญงานฝีมือแล้วเนี่ย ก็สามารถไปประชันฝีตีนกับผู้เล่นด้วยกันเพื่อความมันที่มากขึ้น โดยจะมีโหมด Rank Duel กับ Free Duel โหมด Free Duel เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่า เราจะสร้างห้องหรือว่าจะไปจอยห้องคนอื่น หรือว่าจะเป็นผู้ชม อย่างตัวผมเนี่ยบางทีก็เข้าไปดูพวกเขาเล่นกัน เผื่อว่าจะได้เจออะไรเด็ดๆ หรือไม่ก็พวก deck แปลกๆ ที่ไม่เคยเจออะไรประมาณนี้ แต่ว่าไอคนที่ผมส่องอยู่เนี่ย deck แม่ง meta จัดเลย ส่วนโหมด Rank Duel เนี่ย ก็จะเป็นการค้นหาคู่ต่อสู้และก็ไต่อันดับไปเรื่อยๆ เอาละนำฮีโร่ทั้งสองตัวออกนอกเกม เพื่อทำการอัญเชิญ Evil Hero Malicious Bane จากนั้นก็ใช้ความสามารถทำลาย monster ทุกใบในสนามฝั่งตรงข้ามที่พลังโจมตีต่ำกว่า ในตอนนี้สนามนายไม่มี monster แล้ว Evil Hero Malicious Bane โจมตีโดยตรง จากนั้นก็ตามด้วย Elemental Hero Star Toss แล้วก็ต่อด้วย Vision Hero Increase แล้วก็ปิดท้าย Division Hero Vion แต่ไม่ล็อกมันยังไม่ถึงที่สุดของที่สุด Mass Change สังเวย Vision Hero Increase เพื่ออัญเชิญ Fusion Summon Mask Hero Dark Law จากนั้นก็โจมตีต่อเนื่องเพื่อปิดเกมเงือ เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันกระโดดจากโก3ไปเป็น Platinum tier 5เลยวะเนี่ย แล้วโก2โก1หายไปไหน ปัญหาเลยก็คือการ์ดใน Yu Gi Oh มันค่อนข้างที่จะเยอะ มันมีการ์ดที่ผมไม่รู้จักไม่รู้ความสามารถอยู่เยอะพอสมควรเลย และการ์ดหลายๆใบนี่ก็ความสามารถยาวๆสรรพคุณครอบจักรวาล เทคการ์ดนี่ยาวได้โล่ ขนาดคนที่อ่านภาษาอังกฤษได้ไวกว่าภาษาไทยอย่างผมเนี่ย เห็นความสามารถการ์ดแล้วบางทียังขี้เกียจอ่าน อะไรเนี่ย Avengers Savior ไหนดูสิ Two zombie monster this card name become Avengers Slayer while on the field you can only use each of following effect of Avengers Savior once per turn ช่างแม่งไปวันเถอะมึง จบ และเล่นๆไปก็จะไปเจอพวก deck เล่านิทาน หรือที่เขาเรียกกันว่ารำไทย คือแม่งรำไม่จบไม่สิ้น combo เรียกเพื่อนเรียกกันไปเรียกกันมา5 นาทีผ่านไปผมยังไม่ได้เล่น ถ้าแบบสมมตินี่เป็นการเล่นของจริงแบบ ที่ไม่ใช่การ์ดเกมแบบนี้ ผมก็จะแบบอ่ะ เอามือตบไหล่มัน มึงเล่นจบ มึงทักกูด้วย กู หาทำอย่างอื่นรอ
<laughs> คือคนคงนั่งเซ็งเขาจะเสร็จ เนี่ย
เออ
บางทีที่เขาบ่นเขาจริงๆกันจริงๆแหละให้ว่าลำ
เออ
<laughs> หานู่นหานี่ไม่จบไม่สิ้นทีนี้ไม่ได้เล่น
อืม
<laughs> เนี่ย เขาว่าเวลามันนานไปอะ400 วิอะ นานเกิน
เกิน400วิแล้วเชื่อผมนี่
<laughs>
เนี่ยยัง ลิงอีก เอาสักกี่ต่อเอ้ย อะไรอีกเนี่ย เอาลดเลือดตัวเองไปเออเหลือ2,800เออดีดีดีเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย มึงตายเพราะตัวเองเหรอมึงอะมึงไม่ตายเพราะกูหรอกมึงตายเพราะมึงเล่นคนเดียว
เนี่ย
อีกแล้วลิงอีกแล้ว Nightmare Unicorn จบใช่ไหมจบแล้วใช่ไหมไม่มีการ์ดบนมือแล้วเนี่ย จบแล้ว จบ ทืน
<laughs>
เอาเข้าไปเอาเข้าไปทำอะไรไม่รู้ ดี เกิน400วิแล้ว น่ะ อพอลโลก็อดดิส หมดมุกแล้ว
เออ <laughs> มันน่าจะพิมพ์คุยกับฝั่งตรงข้ามได้เนอะ
ฟิวชั่น เรียก Elemental Hero Absolute Zero มา
ว้าว
Elemental Hero Absolute Zero โยโยโย โอเค อันเอางี้ดีกว่าเท่กว่า ฟิวชั่นโดยใช้ Absolute Zero กับ Elemental Hero Star Torch เพื่อเรียก Vision Hero Addiction และผลของ Absolute Zero เมื่อออกจากสนามจะทำลายการ์ด monster ทุกใบบนสนามฝ่ายตรงข้าม จากนั้น
ง่า
ก็ใช้ใบนี้สั่งโจมตี เล่นตั้งนานอีกชิบหายเอ้ย
ง่า
ตายเพราะตัวเองลดเลือดเรื่อยๆ <laughs> โดยรวมแล้ว Yu-Gi-Oh! Master Duel เนี่ย สำหรับผมมันเป็นเกมการ์ดยูกิบน PC ที่ยอดเยี่ยม คือคุ้มค่าแก่การรอคอยมาก ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เกมการ์ดที่ผมชอบที่สุด แต่มันก็ถือเป็นเกมยูกิบน PC ที่ผมชอบที่สุดในตอนนี้ โดยไอ้ปัญหา2ข้อที่กล่าวมาเนี่ย เอาจริงๆมันถือว่าเป็นปกติของยูกิอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้หักคะแนนอะไรในส่วนนั้น สุดท้ายแล้วก็ต้องขอลาไปพร้อมกับสโลแกนนั่นก็คือ อยากเทพต้องเติม True แต่ถ้าอยาก duel ก็มาเจอกันได้ และอย่าลืม Subscribe ช่อง Zet Hope นะครับ สวัสดีครับ ไหนดูซิ นี่ deck ฮีโร่เหมือนกันก็หวานสิครับจังหวะนี้ จับฟิวชั่นเลย สบายบรือ ขอเอาวัตถุดิบของนายมาเป็นวัตถุดิบของเราแล้วกัน เรียบร้อย อ้าว ยอมแพ้เฉย <laughs> โดนจับฟิวชั่นกดยอมเลย